ชวนไปเที่ยวพร้อมๆกันหนาวนี้ไปใกล้ๆเลยนะครับชวนไปช็อปชิมชิลท่ามกลางธรรมชาติกันที่งานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับงานเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะสิบสองโอ้โหแล้วคนเยอะมาก
โอ้ ค่ะ ใช
สนุกจ่ริงๆนะครับคุณผู้ชมไปชิมไปช็อปไปกินซึมซับบรรยากาศเนี่ยอากาศก็ดีตอนเช้าตอนค่ำนี่อากาศดีมากเลยนะครับยาวไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้มีของอร่อยสินค้าคุณภาพดีผลิตภัณฑ์ของใช้สินค้าออร์แกนิกของที่ระลึกงานหัตถกรรมแล้วก็สินค้าต่างๆอีกมากมายทั่วทุกภูมิภาคกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้านมารวม้ไว้ที่เดียวเลยนะครับตลอดทั้งงานก็มีกิจกรรมมากมายการแสดงต่างๆกิจกรรมเวิร์กช็อปการแสดงดนตรีในสวนแล้วก็จะมีกิจกรรมสาธิตประกอบอาหารจากเชฟชื่อดังด้วยแล้วไปเจอกันได้นะครับงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรจัดถึงสิบห้าธันวาคมนี้สิบโมงเช้าเวลากำลังดีไม่เช้าเกินเนาะเออตื่นมาทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็แวะไปกันได้นะครับแล้วก็จัดยาวไปจนถึงสี่ทุ่มตรงรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่
โอ อืม ค่ะ
Facebook มูลนิธิชัยพัฒนาเพราะฉะนั้นอีกงานดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วงานเนี่ย โอ้โฮ จัดอยู่ท่ามกลางขุนเขา
เออ
เหมือนมีธรรมชาติโอบกอดเรา แล้วก็ได้เดินชอปปิงกินของอร่อยอีกด้วย
ต่อ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ